มีลูกหรือยังทิศกับส้มยังครับกับคนอื่น ก็ยังครับเพราะว่า มีลูกญี่ปุ่นกันนะถือว่า
ได้ยินข่าวว่าลูกที่
อยากได้ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นไหมฮะ
ดินแดง
ไปเตะบอลม้วนม้วนแล้วก็โอ๊ย คนไทยญี่ปุ่น คุณไก่บอกขึ้นเจ็บนะครับเจ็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 บอ่ะอ่ะอ้ำอ้ำอ่ะอ้ำอินตาแอนฟิลเหรียญผมนะ ปูปูปู กินกินจักหยิบยังไม่กินตกปืนก็จะหยิบให้ปูกิน เดี๋ยวจะพาแอนฟิลไปเล่นกับทาดา
อือฮึ
รับรองลึงกันเลยสองคนเนี่ย ไว้กำลังใส่กันแล้วล่ะ
เตียนนะ
หามน้ำมาท่านละ เขาคางเหรียญเนี่ยมีเรื่องอ่ะ มาเขาคางของทาดาหรอก
ระดับ แต่ตีเขาก็เป็นแบบ
<coughs> ตุตะมาเขาคางทาดาทาดาก็จะยืนเห็นนั่นเนาะ
เดี๋ยวตีอย่างเดียวมัน
แต่กี้มีอย่างขึ้นหน้าใสแต่ทิศไฮยาบูครับ ไฮยาบู ทีงี้ไม่ชวนนะท่านสมพี่บอยท่าพระจันทร์จริงๆเหรอ
ก็พี่บอยตัวจริงวะ
ดูให้หน่อยครับดูให้หน่อย
จริงจริงจริง1.5 ล้าน
คุณบอยท่าพระจันทร์ครับผมปองท่าพระอาทิตย์ครับ กลับไปนี่ผมไลฟ์เลยนะ ฝากเซียนส้มปองไว้ด้วยนะครับ เซียนส้มปองแกะกล่อง
ปลอม
ปลอม <laughs> คุณบอย เนี่ยช่วงที่คุณไม่อยู่นะคุณไปแคนาดานะ ผมไม่บอกพิกัดหรอกผมดราม่าเรื่องนี้ <laughs> ตอนถ่ายนะผมบอกเดี๋ยวทุกอย่างจบแล้วเราค่อย
ไม่ลง
โพสต์ค่อยอะไรเนาะ ไม่ถึง10 นาทีลงเฉยผมมองว่าหนึ่งมันไม่มีพิกัด
แกอยู่นิวซีแลนด์แกบอกไม่ใช่แคนาดา พาลูกไปส่งลูกไปเรียนอยู่
ผมพูดแคนาดาเหรอ
ใช่
อ๋อนั่นกิ๊กเก่าผม จะอยู่ที่นั่น นิวซีแลนด์นิวซีแลนด์ครับ คุณเจอหอยนิวซีแลนด์ไหม เจอหอยนิวซีแลนด์ไหมฮะ คุณบอยท่าพระจันทร์ คุณน่ารักอ่ะ คุณรวยมากคุณแบบคุณยิงกับผมก็ได้นะ แต่คุณแบบ คุณก็ยิง นะคุณถือตัวคุณอ่ะ เห็นมีน้องแอนน้องอะไรนะกาฟิล น้องซันเดย์อยู่ใกล้แล้วคุณ น้องๆที่ยืน ภรรยาเขาจัดไปให้นั่นน่ะไปยืนอยู่ที่ร้าน
โอ้อภิชาติอภิชาติเมีย
โอ้ยเขาจัดเองเขาไม่เอามาโชว์อย่างนั้นหรอ อะไรภรรยาจัดมาให้ก็เลยยืนอยู่ตรงนั้นอย่าให้ผมได้รู้ คุณลงใต้หรือยังเนี่ย ผมฝากน้องส้มด้วยนะเซียนส้มนะ ส้มปองแกะกล่องฝากไว้ด้วยนะครับเซียนพระรุ่นคนใหม่นะครับ ส้มปองท่าพระอาทิตย์ จะใช้ท่าพระจันทร์ก็กลัวโดนฟ้องร้อง
บอกว่านั่งได้9:15
โอเคครับ
อีก7 นาที
9:15ครับอีก7 นาทีฮะ
วันนี้ก็โอเคแล้วครับลองท้องเฉยๆหลับเพลินเลยคืน
สีเท่าไหร่
ขึ้นห้องหลับเลยเปล่าพี่โบ
โอ้
หรือต่อ
โอ้เดี๋ยวบนห้องเรา
ไม่ได้ต่อหลับ
หลับตั้งแต่บนรถเลยฮะ
เดี๋ยวก็ได้กินอีกแล้วครับเที่ยง <laughs> ยังไม่ย่อย
แต่ว่าอาจจะประมาณบ่าย
คิดเมื่อไหร่จะออกเหรียญใกล้แล้วครับผม
เอาเล่นๆมา เดินทางไกลนะ
ผมก็เลยเห็นรองท้อง
ใกล้นะฮะ
เช้านี้เราไปหมู่บ้าน
อีก 2 ปีครึ่งผมจะมีชุดใหญ่ไฟกระพริบนะฮะ
เป็น เขาเรียกว่า
ผมเป็นคนชอบพุทธศิลป์ครับ
เขา
ชอบมาก
เป็นหมู่บ้านเหมือน จะใช้คำว่าโบราณ
ต่อให้ขังไม่ขังเนี่ย
อ่า
ประมาณ แต่ว่า
แค่ศิลปะก็สวยงามนะครับ
มันเป็นความดั้งเดิมนะ
อืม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 
ชอบหนุมานมากตรงเนี้ย มักหนุมาน
ของ ของฝาก
มีเป็น
ไม่รู้ทำไม
ความสุขอยู่
น่าใสมาก
ผมเป็นลูกพระนะครับเนี่ยรู้ไหมเนี่ย พระพาย
รถบ้านเรา
พอดีท่านมีเรืออยู่ลำหนึ่งท่านก็เลยพายโอ้ยคนละอย่างมันล่มตอนนั้น
ที่ถ้าเป็นอังกฤษ จะตรง
เฮ้ยทานนะให้พี่หน่อย
แม็กกี้สอน
ทาเนยพี่ที่บอกว่าเอาจานออกทาเนยพี่เลยนี่
ที่นู่นไม่มี
เร็ว
แต่ว่าถ้าเป็น
ทาเนยพี่
นะ
ทาเนยใส่ขนมปังแยมเนย
ภาระพี่นะ
เราไปเอากาแฟมาคืนพี่ด้วยเร็วรีบเดินไป ตาส้มอยู่จะบอกไงรู้ไหมให้ทำอะไรก่อนเนี่ย
พี่โบ
นาบวชได้เนี่ย
ไม่ต้องลองมานั่ง
ให้ทำอะไรกัน เว้ยเฮ็ดอย่างเฮ็ดรวดอันที่ตั้งไปเลย
โอ้ยเผาเราก็เนี่ยที่ดินเขา
อยาก
เอาอะไรสรุปเอากาแฟ
กาแฟ ที่นี่ตรงเวลาครับให้ต่อเวลาได้อีก5 นาทีครับตอนนี้ เป็นคนเหนือต้องเรียกหนานใช่ครับคุณโน้ต ยังไม่ถึง50,000เลยนะหัวใจเนี่ยตั้งไว้ตั้ง100,000มันจะบอกคอมพิวเตอร์เด้เคาะใจให้ถึงแสนนะครับผม ตรงนี้ไม่มีอะไรทำใช่ไหม นั่งอยู่ข้างๆไม่ได้ขับรถ เคาะจอเข้าใจหน่อยนะครับขอบคุณครับ600 กว่าท่านไม่ให้ถึงแสนมนุษย์ไป ทิศสักกลางหลังเลยสักอย่างหลัก โตเกียวเป็นเมืองยังไงครับคุณโต๊ด
ครับ
โตเกียวเป็นเมืองยังไงฮะ เศรษฐกิจ
โอ้
เมืองหลวงก็ไม่ใช่เนี่ย
เมืองหลวงเมืองเศรษฐกิจเมือง
อ๋อ ตอนแรกมันเกียวโตเนาะเกียวโต แล้วก็มา นั่นก่อนนาราก่อนเมืองหลวงญี่ปุ่นนะครับนารา ประมาณ 1,200 ปี เกียวโตประมาณ700 ปี
ตำรวจ
แล้วก็โตเกียวเนี่ยยังไม่ถึง500 ปีนะครับ ก็ ถ้านาราเนี่ยต้องเป็นสีเขียวหมดแม้กระทั่งไอ้ ฟาสต์ฟู้ดนะครับ แมคโดนัลล์จะต้องเป็นสีเขียวแล้วก็มีวัดแล้วก็มีกวางมากินขนมปังจากเราอะนะฮะผมไปเนี่ยเขาล้อเลียนผมแล้วผมเป็นพระที่มีเขากวาง เป็นสัญลักษณ์ของวัดนี้แล้วกับกวาง หลังจากนั้นก็มาเกียวโต เกียวโตนี่ก็จะเป็นเหมือนเมืองโบราณรถไฟใต้ดินจะไม่มีขุดไปปุ๊บเจอของโบราณแล้วก็หยุดขุด โตเกียวนี่เอาเลยที่สองเมืองนั้นทำอะไรไม่ได้อะ ทุกอย่างรถไฟฟ้าใต้ดินนั่นโน่นนี่ นะครับที่ผมมาที่ผมพูดเนี่ยผมมาครั้งแรกนะครับ ถ้าย่าน ด้านถ้าย่านโยคี ย่านโยคีนี้ต้องไปที่ไหนยังไงฮะ
อะไรนะ
ย่านโลกีแหละผมเปลี่ยนเป็นโยคี
อ๋อ ตกใจ
อะไรที่ผมเคยดูนะครับ ญี่ปุ่น ผมจะไปเห็นของจริงให้ได้ผมจะไปดูที่เขาถ่ายทำเลยไม่ว่าจะเป็นโดราเอมอนเขาถ่ายที่ไหน หุ่นหมายเลข11ใครทันหมายหุ่นหมายเลข11กด10 17หุ่นหมายเลข17กด17มาหน่อยฮะ
3 นาทีรีบกิน
เป็นครั้งแรกที่เห็นหุ่
เขากินอะไรเอง
นตุยแล้วร้องไห้ เก่งยังไม่เกิดครับตอนหุ่นยนต์หมายเลข 17 น้องชายเขาชื่อหุ่นยนต์หมายเลข18
ไม่ทันครับ
น้องชาย
น้องชายของหุ่นหมายเลข17
เป็น
เป็นหุ่นครับ
ใช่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 
คล้ายๆกันดั้มครับแต่ว่าเป็นตัวใหญ่ ห้องไห้นะครับเป็นเล็กน้อย ร้องไห้เลย
แม่จี
และหุ่น
หุ่นหมายเลข17ผมจำคือชื่อเรื่องหุ่นหมายเลข17เลยครับ
เหมือน
มีคนทันอยู่
ในนี่ไงพี่ดราก้อนบอลแซดอ่ะ มันจะมีตัวที่เป็นหมายเลข
อะไรฮะอะไรฮะ
ดราก้อนบอล
อะไรฮะไม่ได้ถามฮะ ดราก้อนบอลทำไมฮะ
ก็มีจะมีตัวหนึ่งที่เป็น หุ่นยนต์จริงจะมีสองใช่ไหม
ไม่ได้อยากรู้ฮะ
เป็นหมายเลข17
ไม่ได้อยากรู้ไม่อยากรู้ ไม่ได้ถามด้วย
เออคืนนี้พี่เปิดไม่ต้องพาแกไปนะ
จะพาผมไปย่านปฏิบัติธรรมย่านโยคีนะครับ
ใช่พาไปนั่งนั่งสมาธิ
ผมจะ
พาไปฝึกสมาธิพี่บอง
ไปดูหน้าไอ้จืดให้ได้ไอ้จืด
ไอเจ็ด
ผมอยากเห็นไอ้จืดผมอิจฉามันทุกครั้งเชื่อไหมว่าผมไม่ค่อยดูที่ไอ้จืดแสดงผมอิจฉามัน ป๊าดมันก็ได้แต่คนงามๆแต่
แล้วคนหล่อๆก็เป็นแค่ตัวประกอบ
ได้ทั้งเงินได้ทั้งมีแห้ง ผมขออยู่ที่นี่ต่อเลยได้ไหมผมขอไปสมัครเป็น พระเอก ABCD
แล้วแต่พี่
แล้วผมเนี่ยสามารถแสดงแซงได้ทุกคนเลยนะ
แต่ผมจะกลับไทยแล้วผมจะไปเป็นพนักงานที่ร้านพี่โบ
ไม่เพราะว่าผม
ไม่
นาทีครึ่งก็เสร็จแล้ว คนอื่นแสดงกันมือละ 2-3 เรื่องผมเดี๋ยวมือละร้อยก็เรื่องหมดละ
พี่อยู่นี่นะผมจะกลับไทยผมจะไปเป็นพนักงานร้านพี่โบ ผมจะลาออกจากเป็นประธานบริษัทแล้วก็ไป
คิวซี่เห็นบ่
อย่าวู่วาม
ปุกกี้ปุกกี้ ให้พี่พูดไหมล่ะพี่พูดได้ไหมล่ะ พี่พูดได้ไหม
เอาสิพี่พูดเราก็ไม่ได้มาอีกอ่ะเอาสิ
เออไม่ได้ดิ
ฮะ ไม่คุ้มผมเบื่อสุดคือคำว่าแลกกันไหมล่ะ ผมเบื่อสุดเลยคำเนี้ยเพราะผมไม่แลกหรอก ผมไม่แลกเพราะว่า มันแค่จิตใจไม่ดีต่อกันครับเวลาถามว่าแลกกันไหมล่ะเนี่ย
อืม
แต่ถ้าผู้หญิงถามว่าแลกกันไหม
อ่า
เมื่อวานผมแลกไลน์คนหนึ่งอะผมบอกเลยผมบอกส้มตรงนี้เลย
อืม
เป็นน้องที่มาเรียนที่นี่ เดี๋ยวผมจะไลน์หาเขาแล้วเนี่ย
อืม
ว่า ดีใจที่ได้เจอกันเมื่อวานนะครับ
ได้ยินข่าวว่าเมื่อคืนไลน์ไปแล้วแหละ
ฮะ แล้วเขาแบบตื่นเต้นมากเลยนะแบบหุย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 อ่ะ
อ๋อที่คนที่เจอที่แบบว่า
ใช่ครับ
แค่ทางเข้าอ่ะ
ที่ว่า
ทางเขาแล้วผมก็ทิ้งเพื่อนเลย
เกือบไม่เข้าไปดูบอลนะนะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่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 แต่ผมเจอ
ผมยืนรอจนขาแข็ง
ผมเป็นคนถ้าเจอผู้หญิงแล้ว เพื่อนคืออะไรวะ
เออ
เพื่
น่าคบมาก
อนสะกดยังไงวะ
นะคนนี้น่าคบมาก
จะไม่เข้าไปดูมันเลย
เนี่ยทุกคนยืนรอคนเดียวอ่ะ
ลิเวอร์พูลไม่สนใจนะ
ไม่สนใจ
โอ้ยตอนเมืองทอยมันก็เกิดเหตุเพราะเรื่องนี้แหละ ไม่เคยเหม็นสำหรับผมเลยนะ
อะไร ดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
นี่
จากเดิมก็ไม่ค่อยเหลืออยู่แล้ว
เอาไม่รู้ข่าวส้มเหรอครับ ปั่นจักรยานแล้วหลบมดไงเป็นคนใจดี
อืม
ซิปรอดสวยเอาเลย นี่คุณเห็นผมใส่เสื้อตัวนี้ไหม
ไว้อะไรให้
ผมไว้อะไรส้ม ฝากเป็นงานให้เธอหน่อยนะฮะ เลยเวลานะครับ
บนห้องมีชา
ช่วงนี้ไม่กินนมส้มกินนมจืดไปก่อน
มีสองแคปซูลแบบไอ้นั่นมันกาแฟ
กาแฟ
แฟหมดเลย
คิดมีเมียคนเดียวประเทศละคนพูดดีมาก ไม่ต้องพูดดีกว่า ผมจะไม่กินอะไรที่ทำให้อ้วนครับนี่เนยกับขนมปัง
โอ้โห
รู้สึกห้องเหมือนกันทุกห้องไหมครับรู้สึกแอร์มันออก เบามากเลย
ผมหนาวนะพี่ร้อนเหรอ
เหรอไม่ร้อนหรอกครับแต่มันเหมือนมัน
ผมต้องปรับไปแบบเป็นโลนะ
ต่ำสุดเหมือนกันเอาโลเหรอ
หนาวผมก็โล
ผมปรับยันไฮแล้วมันออกน้อยอย่างวะ
พี่ไม่ใช่ร้อนธรรมดาหรอก
ไฟมันขึ้นไหมพี่ตรงนั้น ตรงนั้นมีไฟใช่ไหม
พี่ แอลกอฮอล์ร้อน
แอลกอฮอล์ไม่ได้กิน
พี่เหล้าร้อน
เมื่อคืนไม่ได้กินอะไร เดี๋ยวเขาจับได้
พี่เหล้าร้อนแน่เลยโอเคครับ
ครับ
Mister, thank you for coming.
ครับอะไรกันโต
ขอไล่นะครับ
ระวังแว่นระวังพี่ระวัง
ครับ อย่าลุกหมดสิ ลุกหมดผมก็อายสิ
เพื่อการนี้แหละ
10 โมงนะครับ
ไม่มันมีไฟไหม
Thank you for coming. See you again tomorrow.
เขาตรงเวลาจริงนะที่นี่นะ ก็เป็นเมืองที่น่ารักครับญี่ปุ่นขึ้นชื่อเรื่องสะอาดนะครับทุกคนจะได้ยินคำนี้บ่อยสะอาด สะอาดแล้วก็ ผู้คนน่ารักเรียบร้อย ดูบอลนี่ขยะไม่เหลือสักชิ้น เมื่อวานผมก็ต้องไปเก็บหมดเราก็ติดนิสัยเขานะ พอเรา <coughs> ผมอยากจะบอกว่าผมลุกเป็นคนสุดท้ายนะครับ ลืมอย่างเมื่อไหร่ ขออนุญาตเช็ค ตั้งแต่อายุเยอะนี่ต้องเช็คก่อนครับขนาดเช็คเมื่อวานยังเหมือนลืมสุดท้ายไม่ลืมครับอยู่ในกระเป๋าใหญ่ ยังจะลิ้นอีกยัง อยากดูชุดที่ทนายเก่งใส่ไหมครับ